สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 15 นะคะ เริ่มกันที่คืนวันอังคารที่ 5 ธันวาคม 2566 ค่ะ วูฟแฮมตันเปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลีย์ไป 1-0 โดยวูฟแฮมตันได้ประตูจากวังฮีชานในนาทีที่ 42จากนั้นไปดูเกมคู่ระหว่างลูตันทาวน์กับอาร์เซนอลนะคะ ซึ่งเกมนี้มีประตูเกิดขึ้นถึง 7 ประตูด้วยกันค่ะ ลูตันทาวน์เปิดรังรับการมาเยือนของอาร์เซนอลโดยเกมในครึ่งแรกเนี่ยดำเนินมาถึงนาทีที่ 20 อาร์เซนอลมาได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะฉวยโอกาสเล่นลูกทุ่มเร็วทางฝั่งขวาที่กาเบรียลเชซุสทุ่มไปให้บูกาโยซาก้าเปิดด้วยขวาเข้ากลางให้กาเบรียลมาติเนลลี่ตวัดยิงด้วยขวาอย่างเฉียบคมส่งให้ปืนใหญ่บุกไปนำก่อน1-0 ถัดมานาทีที่ 25 ลูตันตามตีเสมอ1-1 จากลูกเตะมุมฝั่งซ้ายที่อัลฟี่ดาวตี้เปิดให้กาเบรียลโอโชเทคตัวหม่งตุงตะข่ายสกอร์ขยับเท่ากันนะคะที่1-1 นาทีที่ 45 อาร์เซนอลมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งแล้วค่ะจากจังหวะที่เบนไวท์หยอดบอลจากสุดเส้นหลังฝั่งขวาเข้ากลางให้กาเบรียลเชซุสเทคตัวหม่งให้ปืนใหญ่นำ2-1 แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังลูตันมาได้ประตูตีเสมออีกครั้งในนาทีที่ 49 จากลูกเตะมุมฝั่งขวาที่อัลฟี่ดาวตี้เปิดให้เอไลจาอเดปาโยโฉบตัดหน้าดาบิดรายานแล้วก็หม่งตุงตาข่ายนะคะทำให้สกอร์เนี่ยกลับมาเท่ากันอีกครั้ง2-2 ถัดมานาทีที่ 57 ค่ะ กลายเป็นลูตันเนี่ยมาได้ประตูพลิกขึ้นนำจากจังหวะที่แอนดรอส ทาวเซนไหลบอลเข้าเขตโทษให้กับรอสบาร์คลีย์สับขาหลอกแนวรับอาร์เซนอลแล้วก็ยิงด้วยซ้ายอย่างเด็ดขาดนะคะเจ้าบ้านแซงนำ3-2 ต่อมานาทีที่ 60 อาร์เซนอลตีเสมอได้3-3 จากจังหวะที่กาเบรียลเชซุสจ่ายบอลในเขตโทษให้คายฮาแวตโฉบมาจิ้มด้วยขวาจ่อๆเข้าไปไม่เหลือนะคะช่วงทดเวลานาทีที่ 90+7 อาร์เซนอลมาได้ประตูขึ้นนำอีกรอบจากจังหวะที่มาตินโอเดกาดเปิดบอลทางกราบซ้ายเข้าเขตโทษให้เดแคลนไรซ์เทคตัวหม่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายค่ะให้ปืนใหญ่นำเป็น4-3 และแล้วค่ะจบเกม 90 นาทีนะคะอาร์เซนอลก็ชนะไปได้แบบสุดมันเลยละค่ะ4-3 เก็บเพิ่มเป็น 36 คะแนนครองจ่าฝูงต่อไปส่วนลูตันทาวน์มี 9 คะแนนเท่าเดิมค่ะ จากนั้นไปดูผลการแข่งขันคืนวันพุธที่ 6 ธันวาคม 2566 ค่ะคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธไป0-2 โดยบอร์นมัธได้ 2 ประตูจากมาโกสเซเนซี่นาทีที่ 25 และคิฟเฟอร์มัวในนาทีที่ 90+1 ไปดูเกมคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลนะคะทัพดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดสนามบรามอลเลนต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล นาทีที่ 37 ค่ะ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะเตะมุม เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนเปิดมุมเข้ามานะคะในเขตโทษแล้วก็เป็นเฟอร์จิล ฟานได ได้วิ่งมายิงด้วยขวาเข้าประตูไปให้ทีมเยือนออกนำไปก่อน1-0 แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 90+4 ทีมเยือนทัพหงแดงมาได้ประตูที่ 2 จนได้นะคะจากจังหวะที่ดาวิน นูนเยสเปิดเร็วมาให้โดมินิก โซบอสไลที่ยืนโล่งๆในเขตโทษก่อนจะแต่งบอล1จังหวะค่ะแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าประตูไปจบเกมนะคะลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-0 เก็บเพิ่มเป็น34แต้มส่วนทีมดับคู่ยังจมบ๊วยต่อไปอยู่ที่5แต้มเท่าเดิมค่ะ ส่วนอีกคู่นะคะฟูแล่มถล่มชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป5-0 5ประตูของทางฟูแล่มเนี่ยได้จากอเล็กซ์ อีโวบีในนาทีที่30และ73ราอู อิมิเนสในนาทีที่34และ54และทอมแคนนี่ในนาทีที่86ค่ะ คู่ระหว่างไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดนะคะปรากฏว่าไบรตันเอาชนะไปได้2-1 โดยไบรตันได้ประตูจากปาสคาล โกรสในนาทีที่31และแจ็ค ฮินเชวูดในนาทีที่52ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ประตูจากจุดโทษของไบรอัน อิมเบอร์โมในนาทีที่27ไปดูคู่ใหญ่ประจำค่ำคืนวันพุธกันนะคะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี นาทีที่ 19 ก็ได้ประตูขึ้นนำแล้วค่ะสำหรับปีศาจแดงโดยอเลฮันโดร กานาโชเปิดหักข้อให้กับแฮร์รี่แม็กควายยิงไปติดบล็อกมาร์คกูกูเรยาแต่ว่าบอลไปเข้าทางสกอตแม็กโทมิเนได้ยิงซ้ำด้วยซ้ายเข้าไปนะคะทำให้เจ้าบ้านออกนำ1-0 นาทีที่ 45 สิงห์บลูตามตีเสมอได้สำเร็จค่ะโคพาเมอร์พยายามพาบอลหาจังหวะสับไก่ก่อนยิงหักข้อย้อนไปเสาแรกแม้ว่าบอลเนี่ยจะดูเบานะคะแต่ว่าอังเดรโอนาน่าพุ่งไปไม่ถึงทำให้บอลไหลเบียดเสาเข้าไปค่ะสกอร์จึงกลับมาเท่ากันที่1-1และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังนาทีที่ 69 แมนยูได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งค่ะอเลฮันโดร กานาโชปั่นบอลไปเสา2ให้สกอตแม็กโทมินีพุ่งมงจ่อๆนะคะเข้าไปตุงตาข่ายค่ะเจ้าบ้านขยับเป็น2-1 หมดเวลาการแข่งขันนะคะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะเชลซีไปด้วยสกอร์2-1 เก็บ3แต้มได้สำเร็จค่ะ ไปดูคู่ระหว่างวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ สิงห์พยองแอสตันวิลล่าเปิดรังวิลล่าปาร์คปะทะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประตูเนี่ยเกิดขึ้นในนาทีที่ 74 ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ได้เฮนะคะลีออนไบลี่ได้กดด้วยขวาหน้าเขตโทษบอลไปฉลับรูเบนดิอาสเข้าประตูไปทำให้แอสตันวิลล่าออกนำ1-0 นาทีที่ 86 วิลล่าเนี่ยเกือบมาได้ประตูที่ 2 ค่ะ ดักลาส ลุยส์บรรจงปั่นด้วยขวาจากหน้าเขตโทษนะคะ บอลเนี่ยพุ่งไปชนเสาอย่างจังเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เหลือแมนซิตี้ก็พยายามที่จะเดินเกมรุกบุกเข้าใส่หวังทวงประตูตีเสมอให้ได้นะคะ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยยังขาดขาดเกินเกินค่ะ ครบ 90 นาทีแอสตันวิลล่าเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 ทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าไม่ชนะใครในลีกมา 4 เกมติดต่อกันแล้วนะคะ มีอยู่ 30 แต้ม ขณะที่ทีมสิงห์พยองค่ะ เก็บเพิ่มเป็น 32 แต้ม จากนั้นไปดูผลการแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม 2566 เอเวอร์ตันชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ 3-0 ค่ะ โดยเอเวอร์ตันได้ประตูจากดไวท์แม็กนิลในนาทีที่ 79 อับดุลไลดูกูเร่นาทีที่ 86 และแบโตในนาทีที่ 90+6 ส่วนอีกคู่นะคะทอตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านพลาดท่าแพ้เวสต์แฮมไป 1-2 สเปอร์ได้ประตูจากคริสเตียนโรเมโรในนาทีที่ 11 นะคะ ส่วนเวสต์แฮมได้ประตูจากจารอดโบเวนนาทีที่ 52 และเจมส์วอร์ดพราวส์ในนาทีที่ 74 จากนั้นไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 15 นะคะอาร์เซนอลยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ พวกเขาเนี่ยเก็บ 3 แต้มในลีกมาได้ 4 นัดติดต่อกันแล้วนะคะ โดยตอนนี้มี 36 แต้มจากการลงแข่ง 15 นัด ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 1 ลิเวอร์พูลตามมาติดๆเป็นอันดับที่2นะคะ มี 34 แต้ม จากการแข่งขัน 15 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 ส่วนแอสตันวิลล่านี่ฟอร์มแรงนะคะ โดยที่ไม่แพ้ใครในลีกมา 4 นัดติดต่อกันค่ะ อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนมี 32 แต้มนะคะ ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าฟอร์มออกทะเลไปกันใหญ่เลยนะคะสำหรับช่วงนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนมี 30 แต้ม ลงแข่งขัน 15 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 3 ท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับที่ 5 ค่ะมี 27 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะจากการลงแข่ง 15 นัดเท่ากัน แต่ว่าประตูได้เสียแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองสเปอร์แล้วค่ะ ส่วนอันดับที่ 7 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะมี 26 แต้มนะคะไบรตันอันดับที่ 8 มี 25 แต้มเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ 9 มี 24 แต้มค่ะขณะที่เชลซีนะคะมี 19 แต้มเท่ากันกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 11 แต่ว่าประตูได้เสียเชลซีดีกว่าอันดับที่ 12 ฟูแล่มมี 18 แต้มเท่ากันกับวูฟแฮมตันอันดับที่ 13 คริสตัลพาเลซอันดับที่ 14 มี 16 แต้มเท่ากันกับบอร์นมัธอันดับที่ 15 นะคะขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 16 มี 13 แต้มอันดับ 17 เอเวอร์ตันค่ะมี 10 แต้มอันดับ 18 ลูตันทาวน์มี 9 แต้มนะคะส่วนอันดับ 19 เบอร์ลี่ 7 แต้มขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่เพียง 5 แต้มอยู่อันดับบ๊วยของตารางค่ะ ไปดูอันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 กันค่ะ เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นำเป็นดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้นะคะ ยิงไป 14 ประตู โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลยิงไป 10 ประตู ส่วนฮึงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ยิงไป 9 ประตู จารอดโบเว่นจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ ยิงไป 8 ประตูเท่ากับวังฮีชานจากวูฟแฮมตันที่ยิงไป 8 ประตูเช่นกันค่ะ ขณะที่ตำแหน่งจอมแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 15 เปโดรเนโตจากวูฟแฮมตันทำแอสซิสต์ไป 7 ครั้งเท่ากันกับคีแรนทริปเปียร์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ บูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลทำแอสซิสต์ไป 6 ครั้งเท่ากันกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลและโอลิวัตกินส์จากแอสตันวิลล่าค่ะ คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ